สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆและในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆว่ามีข่าวอะไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้นรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่านและถ้าพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ข่าวหุ้นที่เราจะคุยกันคือ CPF หรือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ตอนนี้สถานการณ์ราคาสินค้าเนื้อสัตว์ในบ้านเรากำลังน่าติดตามโดยเฉพาะช่วงปลายปีพุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมาราคาเนื้อหมูยังอยู่ในระดับสูง ส่วนเนื้อไก่เริ่มส่งสัญญาณฟื้นตัวแล้วซึ่งนักวิเคราะห์บอกว่าช่วงต้นปีพุทธศักราช 2568 ราคาเนื้อสัตว์น่าจะยังคงสูงต่อไปเพราะมีเทศกาลตรุษจีนเข้ามาหนุนความต้องการแต่ก็มีข้อควรระวังเพราะราคาที่ผันผวนอาจกระทบต่อการประเมินมูลค่าหุ้นในกลุ่มนี้ได้สำหรับหุ้น CPF ถือว่าโดดเด่นที่สุดสำหรับการลงทุนในอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์ด้วยปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งมาดูข้อมูลกันหน่อยราคาไก่ในเดือนธันวาคมปีที่แล้วปรับตัวขึ้นมาที่ 39 บาทต่อกิโลกรัมเป็นการเพิ่มครั้งแรกตั้งแต่เดือนสิงหาคมโดยราคาเฉลี่ยทั้งไตรมาสอยู่ที่ 38.2 บาทต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้น 1% จากปีที่แล้วแต่ลดลง 11% จากไตรมาสก่อนส่วนราคาหมูเดือนเดียวกันอยู่ที่ 73 บาทต่อกิโลกรัมเท่ากับเดือนก่อนหน้าเพิ่มขึ้น 6% จากปีก่อนและค่าเฉลี่ยทั้งไตรมาสอยู่ที่ 72.3 บาทต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้น 10% จากปีก่อน และเพิ่มขึ้น 1% จากไตรมาสก่อนในต่างประเทศอย่างเวียดนามราคาหมูเดือนพฤศจิกายนตกลงไปต่ำกว่า 60,000 ดงต่อกิโลกรัมแต่พอถึงธันวาคมก็กลับมาขยับขึ้นอีกส่วนที่จีนยังคงอ่อนตัวแต่ยังอยู่เหนือระดับต้นทุน ราคาช่วงมกราคมคาดว่าจะยังสูงอยู่เพราะตรุษจีนช่วงปลายเดือนและแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส 4 ปีที่แล้วของ CPF และ GFPT น่าจะเติบโตขึ้นตามราคาหมูและไก่ที่ปรับตัวสูงขึ้นถึงแม้ราคาจะผันผวนเร็วแต่ยังแนะนำให้ลงทุนกลุ่มนี้ในระดับเท่าตลาดโดยมี CPF เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่ง สำหรับปีนี้ฝ่ายบริหาร CPF คาดว่าต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์จะลดลงต่อเนื่องจากสงครามที่อาจสิ้นสุดทำให้ต้นทุนจีนและเวียดนามต่ำลงพร้อมกับค่าขนส่งที่ลดลงบริษัทจะมุ่งเน้นเพิ่มประสิทธิภาพฟาร์มลดค่าใช้จ่ายและปรับกลยุทธ์การขายให้ตรงกับความต้องการในภูมิภาคการเติบโตครึ่งปีแรกน่าจะแข็งแกร่งเทียบกับปีที่แล้วโดยยอดขายรวมคาดว่าจะโต 5-7% และกำไรสุทธิน่าจะโตตามการขยายธุรกิจหมูในหลายประเทศ และประสิทธิภาพที่ดีขึ้นในอินเดียมาเลเซียและสหรัฐ เรามองตรงกันว่ากำไรปี 2567 จะดีขึ้นและปรับเพิ่มประมาณการกำไรสุทธิปี 2568 และ 2569 แนะนำให้ซื้อด้วยเป้าราคาอยู่ที่ 30 บาทสำหรับสิ้นปีนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ